อืมแล้วรู้นะจะถามอะไรเราเนี่ย
ถามว่าโชว์เมื่อกี้เป็นไงบ้างคะนักเต้นเท้าไฟ
เออ ให้กี่คะแนนคะเอางี้ดีกว่าเป็น <laughs> อ่านข่าวดีกว่าใช่ไหมคะอ่านข่าวดีอยู่แล้วใช่ไหมคะ
ดูพริ้วมากเลยค่ะใน
เล่น
VTR
เล่นเปียโนง่ายกว่าเยอะผมบอกเลยครับเล่นเปียโนง่ายกว่าเยอะครับผมก็พยายามนับให้เขาได้ยินแล้วผมนับ1
ดูพี่
2 3 4แต่
ไม่ใช่เลขหนึ่งมันหายไปจริงๆเมื่อกี้
คือเหมือนร่างกายกับมันไม่สมานกันหรือเราไม่รู้จัก
น้องดูออกไหมน้องดูออกปะดูออกใช่ไหม
เราไม่สนิทกับร่างกายตัวเองอะค่ะ
ไม่ครับมันก็ ผู้ประกาศกับแบบกับนักดนตรีอะเนอะเราก็ทำดีที่สุดแล้ว ทำดีที่สุดแล้วครับผม
แต่เมื่อกี้โชว์กับพี่ตูนก็คือคล่องกว่า
อ่า
โอ้อันนั้ นเป็นบ้านของเราอยู่แล้วครับแต่พออยู่กับไบรท์ผมว่ามาเต้นด้วยกันก็สนุกสนานเพราะไบรท์เขาชอบเต้น
ไม่จริงๆพี่โตเขาเกรงมาก
ครับ
กำมือแน่นเลยแบบหนึ่งสองสามสี่
ผมบอกแล้วว่าเล่นเปียโนง่ายกว่าผมบอกแล้วร้องเพลงง่ายกว่าเยอะเต้นเนี่ย
เราถนัดใช้มือมากกว่าใช้เท้า
ซ้อม ครับเอา
มือในการเล่นเป็น
อ๋อ ได้หมดได้หมดอะไรเนี่ย
ไม่ใช่
เออ
มองนะ
มีแบบว่าซุ่มซ้อมกันมานานไหมฮะก่อนจะถึงวันนี้แบบ
นะ
จริงๆอ่ะก่อนจะขึ้นเวทีเมื่อกี้ค่ะเราซ้อมแบบนับไม่ถ้วนนะแล้วทุกครั้งมันคือดีหมด
ซ้อมที่บ้านอะไรอย่างเงี้ย เออ
มันเป๊ะมากอ่ะหนึ่งสองสามสี่มือไม้แบบเป๊ะมาก
เนี่ยถ้าไม่บอกเขาเขาก็ไม่รู้หรอกว่าเต้นผิดเนี่ยถ้าไม่บอกเขาก็ไม่รู้หรอก
skill ตอนซ้อมในรายการเรื่องเล่าไม่มีส่วนช่วยเหรอ
กับน้องอแมนด้าเมื่อเช้าใช่ไหม
เออ
ค่ะ
อ่ะโอเคฝากพบแคมเปญนี้แล้วกันค่ะ
ครับ
ค่ะ
ครับผมก็วันนี้รู้สึกดีใจและก็เป็นเกียรติมากครับที่ตกกับไบรท์ได้มาเป็นพรีเซนเตอร์ของ Asset Wise ปีนี้ครบรอบ 20 ปีนะครับสำหรับผมเองก็เป็นเหมือนกับครอบครัว Asset Wise อยู่แล้วนะครับ Asset Wise อยู่กับ Piano and I มาตลอด 3 ปีเลยนะครับปีนี้จะมีโปรเจกต์มีคอนเสิร์ตร่วมกันเซอร์ไพรส์มากๆแต่ยังพูดไม่ได้นะครับแต่วันนี้ก็เลยได้ก้าวเข้ามาเป็นครอบครัวเต็มตัวครับผมก็เลยมีไบรท์ไมค์คนมาเติมเต็มครับสำหรับว่า
อืม
Be Build Happiness
ค่ะก็ขอบคุณทาง Asset Wise ด้วยนะคะที่เลือกไบรท์และโตก็ยินดีที่อยากจะส่งมอบความสุขไปให้ทุกๆท่านเพราะอย่างที่ไบรท์บอกอะค่ะไบรท์ว่าความสุขมันจะเป็นสำหรับชีวิตเนอะและการที่ไบรท์กับโตมามีส่วนในการที่จะ build happiness ไปกับทุกๆคนไปกับ Asset Wise เนี่ยก็เป็นเรื่องที่น่าดีใจมากๆค่ะ
ตอนนี้ทั้งคู่ก็คือทำเรือนหอกันอยู่ด้วยใช่ไหม
ใช่
ใช่
เป็นไงบ้างคะ
ค่ะไม่เรียกเรือนหอได้ไหม
เรือนหอ
เรียกอะไรดีเพราะเราก็ผ่านมาเนิ่นนานแล้วนะ
เรือนหอ เรือนหอดูเหมือนแบบกำลังจะแต่งงานใช่ไหมครับ
อ๋อใช่เรือนหอกำลังจะแต่งงาน
ใช่ครับ จริงๆเราก็ บ้านเราใกล้เสร็จแล้วครับแล้วก็ ในที่สุดเราก็ตามหาแบบไม้โทเจอแล้วเพราะว่ามันบานอยู่นานมากแล้วก็ไม้โทเริ่มครบ <laughs> มาเป็นคำว่าบ้านพอดีนะครับเร็วๆนี้ก็น่าจะได้ เรียบร้อยทุกๆอย่างครับผม
ก่อนหน้านี้มันบานอยู่เหรอคะ
ก่อนหน้านี้ครับผมก่อนหน้านี้ตามหาไม้โทอยู่ครับบานอยู่เรื่อยๆแล้วก็ตามหาแบบค่อยๆสะกดไม้โทไปเรื่อยๆครับ
นั่นเลยเป็นเหตุผลว่าทำไมเราต้องทำงานกันหนักค่ะ
ครับ
มันบานไปเยอะไหมคะ
มันเป็นเรื่องปกติครับเพราะว่าเราก็อยากทำให้มันดีทุกๆคนนะครับแต่มันคือความสุขนะครับเราคิดว่าเฮ้ยนี่คือบ้านของเราอ่ะเราก็เต็มที่ครับแล้วก็ คิดว่าน่าจะสมบูรณ์แบบภายในปีนี้แหละครับน่าจะได้แบบอยู่สมบูรณ์
ในบ้านนี่มีปริมาณพื้นที่ของใครเยอะกว่ากันยังไง
อันนี้ไม่เห็นต้องถามเลยครับ อันนี้ไม่เห็นต้องทุกบ้านรู้ดีครับทุกบ้านรู้ดีว่าปริมาณของใครเยอะกว่าครับ
เออ
ครับ
ต้องรู้ว่าใครใหญ่ค่ะใช่ไหม
ใช่ไหมที่พี่โตโพสต์มันคือใครใหญ่คะสรุปบ้านนี้
ครับ ผมอะครับโอ้ผมบอกแล้วผมนี่ ผมนะอยู่นี่ผมก็อยู่ในนี้เลย
อยู่ในกำมือเลยเหรอ
ครับผม
ตอนนี้เหลือกี่เปอร์เซ็นต์แล้วคะ
โอ้ตอนนี้น่าจะไปกันประมาณเกิน 80% แล้วล่ะครับ
เกินครึ่งนะเกิน ค่ะเกินครึ่งละ
ใช่ครับนิดเดียวครับก็ใกล้เสร็จแล้วครับ
เกินครึ่งละค่ะ
มีเลิกเข้าไหมครับหมายถึงว่าจะต้องเข้าวางไว้อยู่ในช่วงนี้อะไร
มันก็เลื่อนมาเรื่อยๆ
ไม่ มีนะครับไม่เคยคิดจะเลิกครับ
เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่
เลิกเข้า
อ๋
เลิก
บ้าน
อ
ยามด
โอ้ยตายละ
ี
ครับ ทำไมเวลาผมดูสัมภาษณ์แบบดาราหนูเวลาผมเล่นบุ๊กแบบแก้เขินอะไรเขาจะแบบมีเฮฮาผมเล่นทุกคนดูนิ่งๆเหมือนแบบจังหวะผมไม่ดีฮะ
ดีตลกอยู่
ตลกอยู่ขอบคุณนะ
อะไรในระหว่างที่ทำมันมีการแบบทะเลาะกันบ้างไหมเอ้ยนู่นไม่เอานี่ไม่เอาอะไรมันเป็น
ครับ
ความเห็นไม่ตรงกันเลย
เรื่องปกติ
ไม่มีเนอะเพราะว่าส่วนใหญ่เราแบ่งแยกกันชัดเจน
เพราะ
<laughs> ว่าอ่ะไบร์ทจะดูเรื่องพวกฟังก์ชันดูการใช้งานอ่ะตู้จะมีกี่ช่องอะไรอย่างเงี้ยส่วนแบบเฟอร์นิเจอร์จะสีอะไร
เขาใส่ได้แล้วเขาใส่ได้
ไม่ใช่ถูกแล้ว ถูกแล้ว
ไบร์ทพูดถูก
ผมมาดูแลเรื่องหลักๆเลยเรื่อง
เงิน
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 ครับ
<laughs> ดังนั้นก็เลยไม่มีปัญหาไม่หรอกพี่โตเขาก็จะดูแบบเฟอร์นิเจอร์สีอะไรพวกนี้พี่ไบร์ทไม่ติดไงใช่ไหมคะก็แล้วแต่เขาเลยอยากได้แบบไหนเป็นไม้เป็นหนังเป็นอะไรอาจได้เลยพี่ไบร์ทจะเน้นไปทางฟังก์ชันใช้งานมากกว่าว่าตู้ควรจะมีกี่ช่องอย่างนี้ใส่อะไรบ้าง
ปีนี้เตรียมห้องลูกไว้กี่ห้อง
เตรียมไว้ครับ
กี่ห้อง
เตรียมไว้แล้วฮะ
เตรียมไว้กี่ห้อง
เตรียมไว้แล้วก็ต้องมีห้องทำเผื่อไว้ อนาคตครับผมก็ we build house we build home we build happiness we build อะไรต่อดี
เอาละ
พูดเลย ก็ผมว่ามันเป็น plan ครับผมว่ามันก็เป็นตามเวลาแล้วตอนนี้เราก็ทำงานกันหนักมากแล้วเราก็อยู่ในจุดที่แบบเรายุ่งมากกับงานของเราทั้งคู่เลยอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ผมคิดว่า step ชีวิตเราก็มี plan ของในใจของเราไว้ผมว่าพอบ้านเสร็จปุ๊บมันก็จะขยับไปสู่อย่างอื่นต่อครับ
แต่ปีนี้เสร็จแน่นอน
เสร็จแน่นอนครับ
บ้านเสร็จน้องมาเลยไหมคะ
อะไรนะครับ
บ้านเสร็จน้องมาเลย
ทางนี้ถามเก่งนะเนี่ยทางนี้ถามเก่งนะเนี่ย
อึดอัดไม่ได้มาอาบน้ำ
มันก็เราก็มี plan อยู่ในใจของเราว่าตอนนี้ทุกคนไปทางไหนทุกคนก็ทวงว่าเมื่อไหร่จะมีครับผมขอบคุณที่ติดตามครอบครัวเรานะขอบคุณมากๆเพราะว่าไปไหนทุกคนก็ถามหมดนะครับมีแล้วจะรีบบอกครับ
อืม
เจอใครใครก็ถามกดดัน
ใช่ไหมทุกคนถามว่าเมื่อไหร่ครับ
กดดันไหมคะ
ไม่
ใช่
เริ่มชินแล้วครับเริ่มแบบยิ้มแห่ครับ
ไม่ตอนนี้มีคนแซวเวลาแบบว่าอย่างตอนนี้พี่ตู่ปิยวดีใช่ไหมคะกำลังมีน้องอยู่ก็จะมีคนมาแซวมาถามว่าแบบไบร์ทได้เอาท้องไปชนกับพี่ตู่ยังอะไรอย่างเงี้ย
มีเชื่อไหมคะมีเชื่อไหม ว่าต้องมีเคล็ดมีอะไร
อ่ะชนไหมคะ
เดี๋ยว แม่มันไม่พูดไม่ได้ครับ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 
แต่พอพี่โตออกบ่อยพี่ไบร์ทอะครับแบบมีกดดันหรือมีอะไรอย่างนี้บ้างไหม
ไป
พี่ใบใช่ไหมอ๋อ พี่ใบชิวๆพี่ใบก็รู้สึกขอบคุณนะคะ ที่แบบทุกๆท่านคอยให้กำลังใจแล้วก็เมื่อไหร่จะมีน้องอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกดีใจมากกว่าที่ทุกๆคนลุ้นไปกับเราอะไรเงี้ยแล้วก็อยากเห็นแบบน่าจะเหมือนใครอะไรเงี้ยจะช่วยกันตั้งชื่ออะไรเงี้ยค่ะ ก็รู้สึกขอบคุณรู้สึกดีใจมากกว่าค่ะ
จะมาหนึ่งหรือสองดีครับเห็นเพราะว่าพี่ไบร์ทแบบ
ถ้ามาแล้ว
น้องพีน้องพีด้วยก่อนหน้านี้
อ๋อใช่ใช่น่ารักเนอะเป็นคู่ๆน่ารัก
มันเป็นแผนการของผมเองครับให้เจอลูกเพื่อนเยอะๆ
สนใจไหมคะ
เอ
ครับ
มีคุยกันไหมฮะว่าธรรมชาติหรือว่าจะไปฝากไข่หรืออะไรแบบนี้
ไป
ก็คุยกันครับก็คุยกันว่า
แบบไหนดี
สองเลยไหม
ผมอะอยากได้ลูกผู้ชาย
เอาไม่ใช่ลูกสาวเหรอคะ
ผมอยากได้ทั้ง
อ้าว
ไอ้นะเขาบอกลูกสาวไม่ใช่เหรอเขาบอกเด็กผู้หญิงน่ารัก
ผมอยากได้ทั้ง ผมได้หมดมีผมได้หมดอยากได้ทั้งคู่เลยผมว่าน่ารักอะไรครับ
มีคนแซวไหมคะว่าแบบมาช้าแล้วน้ำยามันไม่
อุ้ย เฮ้ย เดี๋ยวนี้คุณเราถามกันได้ขนาดนี้เลยครับ
ได้
เหรอครับ
มีคนแซวเราไหมล่ะแบบว่า
มี
เราก็ตอบว่าไหมอะเราตอบเขาว่า
มันมาถึงคำถามนี้ได้ไงเนี่ยฮะ
ยังไม่เอาจริง
มัน
เรายังไม่ลงสนามจริงเรายังเป็นสนามซ้อม
ก็ทุกคนก็พูดทุกคนบอกว่าเดี๋ยวจะต้องไปแบบน้องปารีสใช่ไหมไปเที่ยวทุกคนจะต้องกลับมาน้องปารีสน้องฟรังก์น้องอะไรเงี้ย
ไม่คุณแม่ดีกว่า คุณแม่ก็จะช่วยส่งเสริมสุขภาพ
ผมบอกคุณแม่
กินอันนี้ทำอย่างนี้ ใกล้ๆกันหน่อยใกล้ๆกันหน่อยคุณแม่
ถ้าอยากจะมีที่ไหนก็มีได้
<laughs> คุณแม่ เออ
ครับ
เสียเซลล์ไหมเวลาคนแซวอย่างนั้นนะพี่โต
ครับ ไม่เสีย self หรอกครับมันก็เราเข้าใจเราถือว่ามันเป็นความน่ารักนะเพราะว่าเราไปที่ไหนอ่ะผมเล่นคอนเสิร์ตอยู่ยังตะโกนเลยเมื่อไหร่จะมีน้องคะจริงๆผมเล่นก็เป็นโนอยู่กำลังซึ้งๆเลยเมื่อไหร่จะมีน้องคะอะไรเงี้ยแต่ผมรู้สึกว่าขอบคุณที่เป็นกำลังใจและติดตามครอบครัวของเราเพราะว่าเห็นเราตั้งแต่เราแบบเป็นแฟนกันจนวันนี้เรามีครอบครัวเนี่ยผมคิดว่าเราก็อยากมีครับถ้าวันไหนมีเนี่ยผมจะอยากจะบอกทุกคนเหมือนกันครับ
ค่ะ
รอฟังข่าวดี
ใช่เรื่อง
ถามถึงเรื่องพี่สแตม
ครับ
ให้กำลังใจยังไงบ้างคะ
อืม
ทางผมเองในฐานะเป็นเพื่อนกันผมเป็นเพื่อนกับสแตมมาตั้งแต่วันแรกๆเลยตั้งแต่วันแรกอัลบั้มแรกๆของผมแสตมก็เป็นคนมาช่วยอัดคอรัสสแตมเป็นคนที่เก่งมีความสามารถเรื่องแต่งเพลงเรื่องทุกอย่างมากครับผมในฐานะเพื่อนผมก็ ผมให้กำลังใจเขาครับ ผมเชื่อว่าเดี๋ยวคงรอให้ทุกอย่างมันคลี่คลายแล้วเดี๋ยวเขาพร้อมผมคิดว่าเขาคงมาตอบคำถามแล้วก็กลับมาด้วยตัวเขาเองครับรอถามเขาผมก็ฝากเป็นกำลังใจให้เขาครับ
จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเขาเหมือนเขาแบบอยากออกจากวงการไปเลย
ไม่ได้คุยกันเยอะขนาดนั้นครับผมแค่ส่งไปบอกว่า เราเป็นห่วงนายนะแล้วเราก็เป็นกำลังใจให้นะครับผมคิดว่า เขาเข้มแข็งแล้วผมคิดว่าเดี๋ยวเขาเมื่อเขาพร้อมเขาก็จะกลับมาครับ
อย่างพอพี่จิ๊บมาพูดถึงเรื่องของการแบบอยากจะออกจากวงการเหมือนที่สแตมป์ออกมาพูดอะค่ะหลายคนก็รู้สึกว่าเป็นห่วงว่าแบบหรือว่าพี่เขาอาจจะเครียดมากไหม
ผมว่าเราต้องให้เวลาเขาอะครับเรื่องนี้ต้องให้เวลาเขาผมคิดว่ามันก็ หลายๆอย่างนะพอเราเจออะไรแรกๆมันก็ต้องใช้เวลาในการคิดในการไตร่ตรองเนาะมันเป็นการตัดสินใจของเขาเองผมคิดว่า เขาเป็นคนเก่งเขาเป็นคนเข้มแข็งแล้วผมในฐานะเพื่อนศิลปินคนหนึ่งที่เห็นด้วยกันมาตั้งแต่วันแรกเนี่ยผมเป็นกำลังใจให้เขาตลอดแล้วผมคิดว่ารอวันเขาพร้อมเขาคงกลับมาแล้วก็มาตอบคำถามเรื่องต่างๆแล้วกลับมาอย่างแบบพร้อมแล้วรอถามเขาดีกว่าครับ
โอเคค่ะ
โอเคขอบคุณมากนะคะขอบคุณนะคะค่ะ
เอารูปหนึ่งนะทุกคนเฮ้ยฝั่งนี้แม่งไอ้นี่แบบโซ่ถ่ายมาดิ โซ่คุณโซ่ถ่ายรูปมาให้หน่อยครับ
น้องเป้ไปยืนตรงนั้นก็ได้
ตรงนี้ย้อนแสง
อ๋อย้อนไหม
แล้วตรงนู้นได้ครับถ้าตรงนู้นมาสวย
ได้ น้องเป้ไปได้เลยไปได้เลย
ไปเลยลูก โซ่ถ่ายด้วย
แวบ
อ่ะอินเสิร์ตมองกล้องตรงกลางก่อนนะคะ
เอาตรงไหนก่อนครับ เอาท่านี้
ตรงนี้เหรอคะ
โอเค
ไปกล้องหลักก่อน
นี่ไงไปบนขวาไปทางนู้นนะคะ